นี่ครับบรรยากาศที่บูธแพทย์แผนไทย เครือข่ายสาธาสาธารณสุขอำเภอปากพนังนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศโดยช่อง YouTube สันติปากพนังครับ อ่านี่ครับ ก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ นี่ครับก็ที่งานบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จัดที่ศาลาประชาคมอำเภอปากพนัง ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ซุ้มแพทย์แผนไทยนะครับ เครือข่ายสาธารณสุขอำเภอปากพนังนะครับ วันนี้เรามาจัดบูธเกี่ยวกับอะไรครับ
อันนี้จะเป็นน้ำตามพระเจ้าเรือนค่ะ ก็จะมี
อ๋อ
พอกเข่ายาดมสมุนไพรแล้วก็พอกตา
อ๋อครับนี่ครับก็มามาเป็นประจำทุกปี ปีนี้รู้รู้สึกว่าจะเป็นปีที่สอง อ่านี่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงต้องทีละคนนะครับ เหมือนเหมือนถ่ายภาพนิ่งอ่านี่ครับ อ่าครับ โอเคขอบคุณมากครับ ครับ